สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นข้อเข่าเสื่อม อาการเจ็บปวดที่ไม่ควรมองข้ามครับ เพราะข้อเข่าเป็นข้อต่อที่สำคัญของร่างกายที่ใช้ในการรับน้ำหนักตัว ไม่ว่าจะเป็นยืนเดินลุกนั่ง หรือแม้แต่วิ่งออกกำลังกายครับสำหรับใครที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม ผมและ betacal สุดพลัสเรามีเคล็ดลับการออกกำลังกายง่ายๆ ในการดูแลข้อเข่าของคุณ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ ข้อเข่าเสื่อมนะครับสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากภาวะเข่าโก่งนะครับที่มีกระดูกเข่าด้านในเสียดสีกันนะครับจนเกิดอาการอักเสบบริเวณข้อเข่านะครับทำให้ข้อเข่าเนี่ยอาจจะมีอาการบวมและเจ็บนะครับเวลาเราใช้ชีวิตประจำวันนะครับถ้าเป็นมากๆเนี่ยบางคนแค่ลุกนั่งนะครับหรือแม้กระทั่งยืนนานๆเดินนานๆก็จะมีอาการปวดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเตรียมความพร้อมสำหรับคนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมกันนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะเตรียมความพร้อมของตัวกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกทางด้านข้างนะครับเพื่อป้องกันภาวะขาโก่งนะครับ วิธีเริ่มแรกนะครับให้นอนตะแคงหัวไหล่สะโพกแล้วก็ส้นเท้านะครับอยู่ในแนวเดียวกันนะครับจากนั้นหายใจเข้าเต็มตัวนะครับหายใจออกแขม่วท้องแล้วก็กางขาขึ้นให้ได้90องศานะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยลงช้าๆนับหายใจเข้าเต็มตัวหายใจออกยกขึ้นนับ3นะครับค่อยๆปล่อยลง1 2 3 1ท่าที่2ในการเตรียมความพร้อมนะครับจะมุ่งเน้นไปที่กล้ามเนื้อก้นใหญ่นะครับทางด้านหลังนะครับกล้ามเนื้อตัวนี้มีความสำคัญมากเวลาเรายืนทรงตัวแล้วเวลาเราเดินนะครับเริ่มต้นนะครับจะให้ม้วนสะโพกก่อนนะครับ แขม่วท้องแล้วก็ยกเชิงกรานขึ้นสองข้างนะครับให้เท่าๆกันและค่อยๆวาง นะครับ โอเค ม้วนก้นนะครับแขม่วท้องยกสะโพกขึ้นนับ1 2 3 1ค่อยๆลงนะครับ ขอสัก20ครั้งนะครับ ฮึบ ม้วนก้นยกเชิงกรานขึ้น1 2 3 2สวยครับฮึบต่อไปถ้าแข็งแรงขึ้นเราสามารถที่จะเพิ่มความยากขึ้นด้วยการยกขาข้างหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นการออกกำลังกายด้วย ขาข้างเดียวนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับหายใจเข้าเต็มตัวหายใจออกครับม้วนสะโพกแล้วก็ยกเชิงกรานขึ้นนะครับ1 2 3 1นะครับ ฮึบ1 2 3 2นะครับ ครับอันดับที่3นะครับ เป็นการเพิ่มความแข็งแรงของตัวกล้ามเนื้อขาทางด้านหลังนะครับด้วยการขยับส้นเท้านะครับให้ไกลจากตัวนะครับพร้อมทั้งกระดกข้อเท้าขึ้นกดน้ำหนักลงส้นเท้า ทั้งสองข้างนะครับม้วนสะโพกครับแขม่วท้องและยกเชิงกรานสองข้างขึ้นนะครับอันนี้ครับจะได้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อบริเวณขาทางด้านหลังนะครับและก็ค่อยๆปล่อยลงนะครับ ทำซ้ำประมาณ 12-15 ครั้งนะครับ ท่าต่อไปในการเตรียมความพร้อมนะครับเราจะเพิ่มความแข็งแรงและมั่นคงให้บริเวณหน้าขานะครับโดยท่านี้ชื่อ Goblet Squat นะครับ Goblet แปลว่าถ้วยรางวัลนะฮะ เราจะถือน้ำหนักในรูปแบบนี้นะครับและค่อยๆหย่อนก้นลงนะครับจินตนาการว่าเราจะนั่งเก้าอี้นะครับ ลงมาแล้วก็แค่นี้พอแล้วดันตัวขึ้นนะครับ ท่านี้ชื่อเป็น mini squat นะครับเหยียดขาตรงดันตัวขึ้นนะครับฮึบลงมานะครับก้นไม่เลยเข่าเหยียดขาตรงดันตัวขึ้นนะครับ ถ้าเริ่มต้นนะครับก็ไม่ต้องใช้น้ำหนักก็ได้เป็นเอามือประสานไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าเก่งขึ้นก็เราก็จะแบกน้ำหนักได้เยอะขึ้นนะครับหลังจากที่เราเตรียมกล้ามเนื้อพร้อมไปในทุกๆท่าแล้วนะครับวันนี้เราจะมาออกกำลังกายในขั้นที่2นะครับก็คือการทำ low impact exercise นะครับ low แปลว่าต่ำ impact แปลว่าแรงกระแทกนะครับการให้แรงกระแทกต่ำๆเนี่ยจะช่วยเพิ่มความมั่นคงและก็ความแข็งแรงให้ข้อต่อได้ด้วยครับ เราจะเริ่มท่าแรกนะครับก็คือการฝึก marching นะครับก็คือเป็นการฝึกเดิน march นะครับเป็นการ แทงเข่านะครับยกขึ้นมาแล้วก็วางนะครับทำซ้ำๆนะครับประมาณสัก30วินาทีนะครับ สำหรับผู้สูงอายุนะครับถ้าใครไม่สามารถที่จะยกเข่าได้สูงขนาดสะโพกนี้นะครับเราสามารถที่จะ ยกเข่าต่ำลงนะครับ8 9 และ 10นะครับ สำหรับใครที่เก่งขึ้นนะครับเราสามารถเพิ่มความเร็วได้นะครับท่าต่อไปนะครับจะเป็น low impact exercise ท่าที่2นะครับสำหรับเพื่อกระตุ้นความแข็งแรงของตัวกล้ามเนื้อแกนกลางนะครับเริ่มต้นนะครับด้วยการยืนเอนตัวไปทางด้านข้างนะครับและ ยกเข่า ข้างตรงข้ามขึ้นมานะครับพร้อมกับเอาข้อศอกแตะนะครับและค่อยๆปล่อยลงนะครับเขม่าท้องและเอาข้อศอกแตะครับ ทำสลับกันนะครับซ้ายและขวานะครับ เก่งขึ้นสามารถเพิ่มความเร็วได้นะครับนับ1และ2และ3และ4 5 6 7 8 9และ10การออกกำลังกาย low impact ท่าที่3นะครับเป็นชื่อท่า butt kick นะครับท่านี้จะฝึกตัวกล้ามเนื้อขาทางด้านหลังนะครับแล้วก็เป็นการฝึกให้กล้ามเนื้อก้นเนี่ยแข็งแรงได้ด้วยนะครับยืนนะครับเอนตัวไปทางด้านข้างนะครับมือวางที่ตัวสะโพกทางด้านหลังนะครับงอเข่านะครับดึงส้นเท้าแตะมือนะครับ สลับซ้ายขวานะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับใครที่งอเข่าขึ้นมาได้ไม่สุดนะครับทำเท่าที่ทำได้ก็พอครับ3 2 และ 1ท่าที่ 4 ของ Low Impact Exercise นะครับจะเป็นการฝึก Coordination เป็นการฝึกการทำงานประสานกันของกล้ามเนื้อระหว่างกล้ามเนื้อส่วนบนและกล้ามเนื้อส่วนล่างนะครับท่านี้ชื่อว่าท่าชกลมนะครับเริ่มเป็นการกางขาเล็กน้อยนะครับ ทิ้งน้ำหนักไปทางด้านขาด้านขวาครับพร้อมกับยกเข่าซ้ายขึ้นและปล่อยหมัดขวานะครับแล้วทำซ้ำ1และ2และ3และ4 5 6 7 8 9และ10หลังจากที่เรามีการเตรียมตัวของตัวกล้ามเนื้อให้พร้อมแล้วนะครับและมีการฝึกในเรื่องของตัว low impact exercise นะครับฝึกทักษะการลงน้ำหนักแล้วนะครับเราจะมาถึงขั้นตอนที่3ของการออกกำลังกายสำหรับคนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมแล้วนะครับก็คือการนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกตั้งแต่นั่งแล้วลุกขึ้นยืนยังไงให้ถูกต้องนะครับการฝึกเดินขึ้นลงบันไดยังไงให้ถูกต้องนะครับรวมถึงแม้แต่ทักษะการเดินด้วยนะครับว่าจะทำไงให้เราสามารถที่จะเดินได้อย่างถูกต้องลดปัญหาอาการกดบริเวณข้อเข่าได้ครับ หวังว่าทุกคนคงได้รับประโยชน์จากคลิปการออกกำลังกายเมื่อสักครู่นี้นะครับใครที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมต้องออกกำลังกายอย่างถูกต้องและเหมาะสมผมและ betacal สูตร Plus ครั้งหน้าเราจะมีคลิปออกกำลังกายดีๆสำหรับคนที่มีปัญหากระดูกและข้อยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ